อุ้ยอุ้ยเฟอ อุ้ยซบลีโดนเว้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาตามมาให้น้าดูด้วย ตามดีเปล่า อุ้ยไซส์ดีด้วย
เอานะจัง
ตาบอดหรือเปล่านะ
เอา
เอ้ยตาไม่บอด
สองแต้มพร้อมกันเลยครับผม
โอ้ เฮ้ย
ดีครับ <laughs> อ้าวซอบรี่อยู่กลางแล้วน่ะได้กี่แต้มแล้ว
ยังเลย
เพิ่งเข้ามาเหรอ โอ้ทาง
กล่องนี้กล่องนี้
เมื่อวานก็เข้ามาเนี่ยเข้ามาฝั่งนู้น เอาห้ามาหน่อยนึงว่าจะแวะมาหาอยู่
ตีฝั่งโน้นปลาเยอะดิ
ไหน
วางซับรีตี ปากบึง แต่เดี๋ยวว่า แล้วหมายนี้แล้วว่าจะไป แต่ยังไม่ไปดูอีนาข้างบ่อดินเลยไม่รู้น้ำเป็นยังไง
ตรงโค้งตรงแถวนู้นน้ำท่วมหมดแล้วนะ
ตรงไหนครับ
โค้งแถวนู้นน่ะขี่รถมาตะกี้
เขาตีเทือกไปแล้ว
ฮะ
น้ำคลองมันไม่หนุนปลามัน
อ๋อ
ปีนี้ปลามัน ไม่ค่อย
น้ำขึ้นไม่ค่อยเยอะเนาะ
จ้ะ
น้ำนาฬิกามา
น้ำเลิกบ่นี่ เฮ้ย ปลาขยับก่อนหญ้าติ ปลาอหยังนะอุ้ย ปลาอหยังวะ โอ้ยลืมปิดเบรกโอ้ย ลืมปิดเบรก ลืมปิดเบรก
เช้าเลยว่ะ หมายแรกก็โดนเลย
ลืมปิดเบรก
อ้าวเราไม่เห็นแต่หัว ลงไปตกปลาลงไปไล่ปลานั่นน่ะ
ลงไปเห็นอย่างนั้นนะ โชว์กล้องไหน
กล้องนี้แหละ
ก็ขีบเลิกแท้
แต้มแรกนะครับผม นี่ครับ
นี่ครับ
ไซส์ดีเลย
ไซส์สวยเลยครับ กัดเป็นศรพิษ33ครับ สีเขียวอ่อน
ก็เป็นนาน้ำท่วมนะครับผมนี่ครับ ไม้สวยเลยวันนี้
ลืมปิดเบรก
ลืมปิดเบรกน้องเฟิร์สบอกลืมปิดเบรกวันนี้เรามาเยี่ยมซอบลี่กันนะครับน้องซอบลี่ลุยน้ำมัน
เห็นแต่หัว
วันนี้ให้น้องซอบลี่เขาพาเข้าหมายนะครับ หมายค่อนข้างสวยน้ำเพิ่งขึ้นใหม่นะครับตรงนี้ โอเคเดี๋ยวเราหาแต้มต่อไปดีกว่า
ขอฝากผลงานด้วยนะครับกับ กบยางศรพิษ33นะครับบายนะเป็นหนึ่ง เยี่ยมมากครับ
ไม้เด็ดซอบลี่ แล้วนะครับ ฮะ เออน้ำมันคือขุ่นๆคือเขียวอ่ะ ไปลุย ตรงนี้ใช่ไหม
อุ้ย
ติดแล้ว ขอสัก20 แต้ม
ตีเร็วแท้
อ๋อปอก
ตีปลาอะไร กบตายแล้ว เฮ้ย โอ้ เอากล้องมาไหมเอากล้องง่ายมา เอา เปิดไหมเนี่ย กัดศรพิษสีเขียวไหม
ใช่สีเขียว
เอากล้องใหญ่ ให้นู่นให้นู่น ศรพิษสีเขียว
กัดอะไรศรพิษ
สอนพี่สีเขียว
สีเขียวนะครับผม เนี่ย ไซส์ดีครับตัวนี้ โอเคเดี๋ยวเก็บ ลุยต่อ ฝูงอยู่นู่น
รู้แล้ว
สงสัยจะหมายเด็ด เข้ามาแป๊บเดียวโดนเลย
นี่อยู่ก่อนนี่ เฮ้ย เฮ้ยเกียร์ตกน้ำมันหมุนเลย
กระเด็นกระดอน
เต็มปากเฉย
ที่เดียวกัน
ตัวใหญ่
โชคเก่านั่น
กล้องนี่ปะ
โอ้ตัวเล็กแต่ว่ากัดมิดคอเลยว่ะ
เอ้ย
กัดเป็นเหยื่อตัวเล็กนะครับผมเนี่ย
เหยื่อเล็กปลาเล็ก ท้องมันโดนอะไรอีกอะ
ไซส์เล็กๆก็ยังมิดคอ กัดตรงมุมนั้นนะครับผม น้องซอบรี่เพิ่งได้ตัวไปนะครับเมื่อกี้เพิ่งโชว์ไป <laughs> ของเฟิร์สมาซ้ำโดนอีกแต้มหนึ่ง
ท้องมันโดนอะไร
มันเขาตีนาอะไรสักอย่างแหละโอเคเดี๋ยวเก็บปลาเดี๋ยวลุยต่อครับผม
ครับ ก็ฝากผลงานด้วยนะครับกับศรพิษ33นะครับบายนะเป็นหนึ่ง เจอมาครับ
ใส่อะไร โอ้ใส่ลงตีมันเจ็บเนี่ย
ถิ่นเป็ด เฮ้ย
รถนั้น
มันก็เกินไปเว้ย
กัดตั้งหลายทีโอ้ยโดนสักทีเลย โดนเฟิร์สแหละ เฮ้ยโดนด้วย
เอ้ย
เรียบร้อย
อุ้ย
ตัวใหญ่เลยมีไซส์อยู่ มีไซส์มีไซส์ โอ้ยมีไซส์
อุ้ย
โอ้มิดเลยเฟิร์ส
มิดคอเลย กินก็ไม่มี
มิดเลย คิมนั่นเหรอปอก
โชว์เลย
แต่ขนาดนี้ไปยังจะ
เอาจับกล้องให้นะ
กัดมิดคอเลยเว้ยไซส์ดีด้วยตัวนี้
แย่งปลาแล้ว
แย่งปลาซอฟลี่อีก
เฮ้ยเนี่ยเอาอีกละ
ปลามันไม่ค่อย
คิปเปอร์
เต็มร้อยอ่ะ เปิดมา
กดจังไดล่ะวะเนี่ย
แย่งปลาซอฟลี่จนได้
โอ้ย
นั่นอ้าปากแล้ว
ขอคีบเวลาปากก็คีบไหม เสียงยัง ไซส์สวยเลยครับตัวนี้ กัดเป็นศรพิษ33ครับเต็มปากอุ้ยลงคอเลย
ปลาแย่งคนเนี่ย <laughs> กัดซอฟลี่ไม่โดนครับไม้แรก
คีบน้ำนะ อู้ดีไข่ไวโดดเลย
อันนี้ น้องซอฟลี่เขาพาเข้าหมายนะ กัดดีเหมือนกัน
กัดแล้วนะ
กัดอีกแล้วอ่ะ เอาไว้นั่นแหละเอาไว้ให้น้ามั่ง กัดอยู่แต่คนเดียวโอเคเดี๋ยวให้น้องเฟิร์สฝากผลงานนะครับผม
ฝาก
เดี๋ยวลุยต่อ
ผลงานด้วยนะครับกับศรพิษ33นะครับบายแล้วไปหนึ่งเชื่อไหมครับ คลิปนั่นนะป๊อก พี่สาวโทรมา อุ้ย
เฮ้ยนั่นไงกันดิ มีขยับอยู่
กัดซอบลี่แน่เลย
กันเนี่ยเดี่ยวเฮ้ยมีขยับมีขยับ กันฟ้าโคตรบนเลย ข้าวเหมือนกันไปดู
น้ำตื้นนะดิ
เมื่อวานป่านได้ตัวหนึ่งก็เลยแบบ
ใหญ่ไหม
ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
เฮ้ย
โอ้ย
โดน
โอ้
เรียบร้อย
เฮ้ย โอ้ตัวใหญ่มากเลย คุณดู สำเร็จ
ดีแล้วเมื่อวานไม่ตก
มันไม่กัดเมื่อวานแต่มันจะกัดวันนี้แหละ
ดี
มากล้อง
แต่ว่าตัวมันใหญ่กว่านี้ไม่ใช่หรอ ทำไมมันได้ตัวแค่นี้
นู่น
เออ สำเร็จ
อ้าวอุ้ยฉันไปแล้ว
กัดเป็นศรพิษ33ครับ สีเขียวอ่อนครับ ไซส์ไม่ค่อยใหญ่ครับ เกิดเป็นหมายนาน้ำท่วม น้ำตื้นๆ
น้ำตื้นๆขึ้นจีบน้ำทีน้ำขุ่นเลย
ค่ะ
อุ้ยอุ้ยเฟอะ อุ้ยซบลีโดนเว้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาตามมาให้น้าดูด้วย ตามดีเปล่า อุ้ยไซส์ดีด้วย
อ้าวนะจัง
ตาบอดหรือเปล่านะ
อ๋อ
เอ้ยตาไม่บอด
สองแต้มพร้อมกันเลยครับผม ตัวนี้จะเป็นศรพิษตัวเล็กนะครับ 3.3 ซอบลี่ใช้ศรพิษตัวใหญ่
ศรพิษ
ก็เป็น ช่วงที่เขาตีนานะครับผมหมายโล่งๆนะครับน้ำก็ไม่ค่อยดีนะครับน้ำขุ่นๆสองนา
ปลาช้อนด้วยเมื่อกี้
สองแต้มโอเค เอาเด็กๆฝากผลงาน
ฝากผลงานด้วยครับกับนิวกบยางเอ้ยกบยางศรพิษ33ครับบายนะเป็นหนึ่ง
อันนั้นศรพิษ ตัวใหญ่นะครับ
ตัวใหญ่
โอเค
ยอด
สุดยอดสุดยอด ไปเดี๋ยวลุยต่อ
พูดเลย